สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการคุณพระเครื่องกับผมอนุชาทรงศิริทางช่อง One Rescue TV เตือนภัยเวลาดีๆอย่างนี้ฮะ191นะช่วงเวลาประมาณ6โมงกว่าๆถึงทุ่มหนึ่งเราก็มานั่งพูดคุยกันเรื่องพระเครื่องเครื่องรางของขลังรวมถึงข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงสงฆ์นะวัดวารามต่างๆถ้ามีข่าวอะไรเราก็จะนำมาพูดคุยในรายการนะเพื่อแลกเปลี่ยนนะให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมนะเราแบ่งรายการเนี่ยออกเป็น4ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกนี่จะเป็นเรื่องของ ข่าววงการพระนะวันนี้เราก็มีข่าวดีๆมาแนะนำมาบอกกันนะช่วงที่2เนี่ยเป็นเรื่องพระเก่า นะช่วงที่3นะเป็นเรื่องวัตถุมงคลสร้างใหม่นะอาจจะเป็นเครื่องรางของขลังนะวันนี้ก็มีเครื่องรางดีๆมาแนะนำกันนะส่วนช่วงที่4นี่รอคอยกันมากนะสำหรับแขวนพระถูกโฉลกนะมีคนส่ง SMS เข้ามาเยอะแยะมากมายนะก็สายสดนะก็เตรียมไว้ถ้ามีโอกาสโทรเข้ามาพูดคุยได้นะสำหรับคนที่จะนะเข้าไปกดไลค์นะแฟนเพจนะคุณพระเครื่องนะเข้าไปได้เลยนะฮะ Facebook นะตอนนี้ปัจจุบัน Facebook นี่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะ คนไปใช้บริการกันเยอะแยะมากมายนะก็ไปกดไลค์กันได้นะ SMS จดไว้นะฮะ SMS 4221144 เบอร์โทรนะก็จดไว้นะฮะ023470725 023470725 SMS เมื่อจดแล้วเนี่ยท่านส่งได้เลยนะส่งเข้ามาได้เลย ถ้าเกิดในช่วงปีใหม่เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะต้องจับรายชื่อนะฮะคนที่ส่ง SMS เข้ามาเนี่ยอาจจะมามีของรางวัลให้กับท่านด้วยนะก็เตรียมกันไว้นะฮะ ข่าววันนี้เนี่ยนะฮะเรา จะมาพูดในเรื่องของวัด ซึ่งจะมีพิธีนะฮะทางภาคเหนือที่สุโขทัยนะจังหวัดสุโขทัยวัดแห่งนี้ดังพอสมควรนะแล้วก็เป็นวัดที่น่าท่องเที่ยวเป็นวัดที่มีบรรยากาศวัดที่สวยงามพอสมควร วัดแห่งนี้ได้จัดพิธีนะสืบชะตาหลวงนะจัดเป็นประจำทุกปีแล้วปีนี้ก็ใกล้อีกแล้วนะในช่วงปีใหม่นะสืบชะตาหลวงนี่ก็จะแบบข้ามปีนะจากปีนี้ไปปีหน้าเลยนะก็จัดนะ2 วัน นะก็นะรายละเอียดอย่างนี้นะฮะก็คือวัด พิพัฒน์มงคลนะตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะหลวงพ่อพิพัฒน์มงคลนะหรือนะพระครูวรคุณประยุทธ์เนี่ยนะฮะท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยมดำรงตำแหน่งเจ้าวาด ท่านได้จัดงานนะเตรียมสวดมนต์ข้ามปีนะประเพณีการสืบชะตาหลวงแบบล้านนาถึงได้ติดต่อมา30 ปีแล้วที่ท่านทำมานะฮะ ตั้งแต่ปี26นู่นน่ะนะปีนี้ก็จะจัดนะในวันที่31 ธันวาคมนะส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคม 2557 นะการจัดพิธีสืบชะตาหลวงตามตำรับล้านนาเนี่ย2 รอบนะรอบแรกเนี่ยตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงนะ 9 นาฬิกา59 นาทีเนี่ยนะฮะส่วนรอบที่2จัดเวลา 13 นาฬิกาถึง เรื่อยไปเลยนะฮะ โดยพระเถราจารย์ผู้ทรงเวทแห่งล้านนาไทยเนี่ย99 รูปในเขต 9 จังหวัดภาคเหนือ นะก็ร่วมพิธีด้วยนะฮะภายในซุ้มพิธีเนี่ยประกอบไปด้วยไม้ค้ำมหามงคล ขนาดใหญ่ 4 เล่มไม้ค้ำน้อย 554 เล่ม เครื่องประกอบราชวัตรฉัตรธงขาวนะ ต้นกล้วยต้นอ้อยนะ ตุงน้อยตุงใหญ่ตุงเงินตุงทองพร้อมเครื่องประกอบพิธี108 อย่าง สำหรับท่านที่ร่วมพิธีนะฮะจะได้ปิดทองหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อทองคำองค์นี้เนี่ยนะฮะเป็นหลวงพ่อทองคำจำลองนะฮะส่วนองค์จริงเนี่ยเป็นทองคำแท้ๆนะก็จะมีการเปิดให้ปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะฮะแล้วก็ตักบาตร109 ลูกนะถวายต้นมหาสังฆทานสูง9 วา 9 ต้น รวมทั้งรับน้ำพระพุทธมนต์จาก 99 พระอาจารย์วัดที่มีชื่อเป็นมงคลนะอย่างเช่นวัดดับภัยวัดชัยมงคลวัดดวงดีวัดทุ่งเศรษฐีวัดหมื่นล้านวัดหมื่นเงินกองวัดลอยเคราะห์ วัดพิพัฒน์มงคลวัดอุดมสมบูรณ์เป็นต้นนี่แหละฮะ ประเพณีการสืบชะตาหลวงเนี่ยมีคติความเชื่อว่าเป็นการเสริมบารมีสะเดาะเคราะห์นะพ้นจากโลกนะสืบชะตารับโชคลาภถือเป็นงานบุญ ยิ่งใหญ่งานหนึ่งนะทางภาคเหนือเนี่ยส่วนใหญ่จะทำพิธีนะไปพร้อมๆกับการขึ้นบ้านใหม่เปิดบ้านใหม่นะหรือทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรพวกนี้แหละฮะก็จะทำพิธีอย่างนี้นะการสืบชะตาเนี่ยนะฮะก็ทำนะ ด้วยการนำดวงชะตาของพระอินทร์ดวงชะตาของเทวดาดวงชะตาของพระพรหมนะแล้วก็ดวงชะตาของฤาษีมหาฤาษีดวงชะตาของพระมุนีนะดวงชะตาของพระเจ้าจักรพรรดิมหาจักรพรรดิดวงชะตาของพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านะพระอรหันต์เจ้าและดวงชะตาของอริยชนทั้งหลายเนี่ย ให้มาสถิตในกระหม่อมจอมขวัญของผู้เข้าร่วมพิธีทุกคน นะสำหรับท่านที่จะร่วมพิธีเนี่ยสามารถนะส่งแผ่นดวงชะตายันโภคทรัพย์ นะโดยแจ้งชื่อที่อยู่ไปที่พระครูวรคุณประยุทธ์เนี่ยนะฮะเจ้าอาวาสตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย นะก็แล้วก็ทางวัดเนี่ยจะส่ง แผ่นดวงมาให้นะลองโทรสอบถามไปนะฮะที่เบอร์โทรนะ055 65 9072นะ055659072นะทางวัดก็จะนะส่งแผ่นดวงให้นี่แหละฮะเป็นวัดหนึ่งที่น่าเที่ยวเลยนะฮะของจังหวัดสุโขทัยนี่ก็เป็น เป็นวัดหนึ่งนะฮะที่มาแนะนำให้ท่านได้เที่ยวนะไปเที่ยวชมทางภาคเหนือตอนนี้บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม หนาวพอสมควรนะฮะอาจจะลากยาวไปถึงปีใหม่เลยก็ได้นะฮะ ช่วงหน้านะพระเก่าเรามีพระกริ่งเป่าวเลศมาแนะนำท่านไปพักสักครู่ฮะได้กลับมาครับ
พระพุทธโสธร ความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อโสธรเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนมากมายที่มีจิตศรัทธาและเชื่อมั่นในบุญกุศลที่หลั่งไหลมากราบไหว้สักการะบูชาและขอพรบารมีจากองค์หลวงพ่อโสธรจนเป็นที่กล่าวขานบอกเล่าต่อๆกันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายเรื่องแคล้วคลาดการรักษาโรคเรื่องเมตตามหานิยม หลวงพ่อโสธรมีพุทธคุณครบเครื่อง หลวงพ่อโสธรมีเทพเทวาพรหมปกปักรักษาจำนวน16องค์ นับว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีเทพเทวามาเฝ้าดูแลรักษาคุ้มครองมากที่สุด ในโอกาสที่วัดสิรินธรเทพรัตนารามในพระราชูปถัมภ์ วัดในพระนามาภิไธยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะสร้างหลวงพ่อโสธรรุ่น มงคลมหาบารมี 85 เพื่อหาเงินสมทบทุนสร้างอาคารเรียน100พระชันษาสมเด็จพระสังฆราชจึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบริจาคบูชาได้ที่ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ